สวัสดีตอน เที่ยงคืน ตอนนี้เฮามาฮอด เชียงคานกันแล้วจ้า ที่พักน้องแก้มก็คือ ครูโชค ไว้มาแพนกล้องมา ก็มา ห้องพักน้องเดีย อันนั้นครูเพิง อันนั้นแคว อันนั้นจิ๋ม
คิม
อันนั้นอมอึ้ง
บออันนี้แงด
เอ้ยโดมเบิ้งบ่ขี่แล้วเนี่ยนะโดมเบิ้งมา
อุ้ยเอาไปตรงใส่แอร์นะนี่
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เบิดเฮียนเบิดซานมีแต่พวก
เอ้ยเป็นอดีต
มีแต่เด็ก
อันนี้ทำให้รถบูดนะคะ วันนั้นเขาไม่อาบน้ำทั้งวันเขาเอารักแร้ไปตมแอร์รถบูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มื้อนี้มีผู้ใดก็ปวดท้อง
มันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ
เออของหนูก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
เฮ้ยธรรมชาติ
เราสอนคนอื่นออกห้องไปตอนคนอื่นยังว่าอาบน้ำ เขาร้อง เอ๊
เนี่ยก็ ตุดเตะรถป้อมวะติ
ตัวตัน
เอากอดคอกันเร็วๆ
อ่ะ
อย่างนั้นก่อนก่อน
ไปหลุนส่งเอ นี่ไม่หลุนส่งเอ
เออสวยมาก อีกที
อย่างนะ
ค่ะขอไปผู้หนึงสอนอันถอยใส่
มารถมา รถคนเมา
ใช่เห็นน้ำนะ
บอบอ
ใจเดียวอยู่ใส่
ซ้อเดีย
มาดามเดมาดาม
ซ้อเดีย เอาของไปเก็บ
รถเด้อลูกรถเด้อ
ฉี่หยอดอย่างแล้ว
เอาหนึ่งสองสามวิวอย่างสวย เอาเปลี่ยนท่า
เอ๊ะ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 
เออ
อย่างนี้ดิอย่างนี้ดิกันดิอ่ะ
เออ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมโฟกัสเอาใหม่เอาใหม่ลืมโฟกัส
แล้วว่าพลอยไหนคิดคะ แล้วว่าพ่อปอย
รถเด้อรถเด้อ
อย่าเป่าไอ้รถไปกัน
ปากแอวหาย
เอาลืมโฟกัส
เออเออหนึ่งสอง
โฟกัส
สาม
หนึ่งสองสาม อีกที รีแลกซ์เปลี่ยนท่า ลุกดิกตรงไหนลุกดิกอ่ะ
อ๋ออันนั้น
เข้าไปในแชท บูมแมลง
ถ่ายวิดีโอธรรมดาเดี๋ยวดูดิกเอง
มาดาม
เดีย
เร็ว
สวัสดีอ่ะ
ๆมาถ่ายรูป
บูมแมลงไง
บุมแมลงแล้ว
ใส่
มาเร็วๆซองมาถ่ายรูป
ใส่เพื่อนแน่นตะกี้โลนึงก็เห็น
เฮ้ยอย่าพูดดังเรามีลำไส้ด้วย
อ่ะต่อไปก็คือจะเป็นบูมแมลงดุกดิกดุกดิกกดแช่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเอาน้ำตั้งบอก
อ่ะ เดี๋ยวนะ
เห็นครบอยู่บอก
เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งสองสาม action
ได้
ได้บ่ค่ะ
ได้แล้ว
ได้
พี่หลุน
ได้
ได้
บ่เดินนะ
อีหยังอีหยังเนี่ยเฮ้ยน่ารัก
ทำไมมัน match กัน
เออ
หนาวนะ
เอาอยู่เนี่ยกันบันทึกเจ๊ต้องเอาที่ เอาให้สิ
เสร็จยัง
เพลงดีวะ
เขามีแบตโทรศัพท์
เอาอีกที
เขามีแบตโทรศัพท์
อีกทีนึงเดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้
ว่า
คิวมาแจมกับพี่เขาหน่อย
ใส่ขาด
คิวมาแจมพี่นะ เอ้า ไปนั่นไปนั่น ลุกจอดได้มาดิ อ่ะหนึ่งสองสาม action อีกที เดี๋ยวนะ
อันนี้บอแมนดูดิ
อีกที
ยกขาให้
อุ้ยอันนี้แยกเลยเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ เดี๋ยวพ่อดุ๊กดิ๊กก่อนแป๊บนึง
ดูดีก่อนนะสิ
อ้าวเข้าไปแม่ลูกชาย
บูมแมลงมันอยู่ตรงไหน
ใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยว
มันอยู่ตรงไหนบูมแมลง
เอา
ไม่มันอยู่ในไอจี
พ่อด่วนเลย
พ่อได้เล่นไอจีไหม พ่อไม่มีไอจี
เดี๋ยวนะ
ถ่ายโทรศัพท์อันเองก็ได้พ่อค่อยส่งให้กันอ๋อนี่แชท เออแชทไทยสักคนก็ได้พ่อ
ตรงไหนบูมแมลง
อ๋อมันบ่มีนี่นี่ ไม่มี
ไม่เปลี่ยนกันเลย
อะไรเยมน
อ้าวคุณแม่อวยหน้ามาเป็นยูทูบเบอร์เนาะ เพราะลูกเขา ป้าดมุมนี้ชัดแจ้วเลย
พี่หนาวจัง
เอาแล้วบ้านเขา
บ้าน
เขา
บูมแมลงนี่
อ้าว มีแต่มือปูไหมวะน่ะเอาพ่อแม่แม่กับลูกเขาแม่น่ะนะมุมน่ะ
แม่หันกล้องมา ลำใส่ไหล
อ้าวหนึ่ง
อันนี้บุมแมลง
บูมแมลงอ่ะ อ่ะหนึ่งคิวหนึ่งสองสาม action
มุมกล่องคือ
พุ่งกล่องทุ่งตีละกา
ว่าแม่นได้แต่หลายหนึ่งมือ
ได้อยู่
ได้อยู่
นี่ไง
เอ้
แต่ยังไม่เต็มที่เลย
โพสเลยบอกแบบนี้
ใส่เอฟเฟกต์ตรงไหนอ่ะ
แท็ก
บันทึกบ่พอ
ใส่เอฟเฟกต์กัน
เพิ่งเอาคลิปไอ้ดุกดิกลง เดี๋ยว มีคนมาแท็กได้อันนั้นน่ะ
ส่งมาให้เพิ่นแน่
เออนี่ลง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่าอันนี้มันน่าฮักกว่า
ก่อนที่ไปกินข้าว
โอ้ที่มัน
ก็ต้องถ่ายรูปกันก่อนเนาะเด็กน้อยก็ได้
ที่อยากได้พี่ดิ๊กดิ๊ก
แล้วก็มีช่างมือโปรครับพ่อปอ
เอาดิ แล้วแท็กน้ำ จุ่มเขาอีก
ใส่ใส่เอามาเบิ่งดู
เฮียตัวไหนไม่เยอะตัวไหนไม่สวยอ่ะ
อ่ะงอเอาในนี้
ดึงเอานะดึงออกไหมเดี๋ยวเอาไหม
สรุปเสือเลยอันดู
สรุปแล้วหุ่น
โอ้ยมีคนนั่งถ่ายอยู่เทิงรถแล้วพุ่นล่ะ
พี่คิวใส่ไหล
จิพากันออกไปกินข้าวจ้า
คิมไม่มีโปรไฟล์ใช่ไหม
อย่างไงซินเดอเรลล่าเจ๊
อะไรนะ
เธอไม่มีโปรไฟล์ใช่ไหม
แมนอกหักกันเลยลบออก
โอ้ มีโอขาบัว
อยากเล่น นี่เลยแกงคุด
ไปกินข้าวกันเถอะ
ไป
ใจหน้าที่แล้วนี่
โอ้ย
โอ้ยแม่เป็นยูทูบเบอร์อีกแล้วยูทูบใหญ่ด้วยนี่
จังนาทีแล้วนะแม่
โอ้ยขี้เขียวออกเบิด
อ่ะ
มาค่ะพ่อพี่น้อง
แพนก้มดีๆลูก
เดี๋ยวเราจะเดินทางไป กินข้าวกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา
ไปอีทข้าวเช้า
ข้าวเช้าเรานะคะ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ 5 ทุ่ม 54โอ้ยระวังพ่อ พ่อหนูนั่งยังชิว เอ้ย ขออนุญาตเช็ดเล่นกล่องก่อน หัวได้ฟิวแล้วแบบ ทางไหนเขามีกระเป๋า
เออ หนีบ
แก้ม 8 นาทีแล้ว8
หนีบใส่ดากไว้
นาทีแล้ว
เดี๋ยวกระเป๋าเจ้าของอยู่
เด็กอะลุง
กระเป๋าบ่ได้เอามา
อะไรแพนด้าแพนด้า
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูขออนุญาตปิดคลิปกันนะคะเดี๋ยวหนูมาต่อ EP 2เลยจ้า
โอเค